ตำบลน้ำทรง มีพื้นที่ประมาณ 62.50 ตารางกิโลเมตร มีหมู่บ้าน 11 หมู่บ้าน 2,349 ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งหมด 6,247 คน ประชากรร้อยละ 80 ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม การจัดทำนวัตกรรม Smart l Pole ขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำทรง เกิดจากการที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำทรง มีการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างจำนวน 600 ดวง แต่เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงดูแลรักษามีเพียง2 คน ประกอบกับในปีพุทธศักราช 2563 เกิดการแพร่กระจายเชื้อโรคไวรัสโคโรนาโควิด -19 องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำทรง จึงได้ทบทวนบทบาท ภารกิจ หน้าที่ ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น จึงเกิดนวัตกรรม Smart l Pole เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยมีขั้นตอนง่ายๆ เริ่มจากการทำการสแกน QR Code Line eSmart Service NS กดเพิ่มเพื่อน ไปที่เมนู รับแจ้งไฟกิ่งชำรุด กรอกข้อมูลของผู้แจ้ง พิมพ์ชื่อ สกุล เบอร์โทรศัพท์ และกดถัดไป กรอกข้อมูลขอแจ้งไฟฟ้าส่องสว่างชำรุด พิมพ์รหัสเสาไฟฟ้า สาเหตุไฟส่องสว่างชำรุด กดยืนยัน และกดส่ง หลังจากนั้นข้อมูลของผู้แจ้งจะถูกแจ้งมาที่ LINE และแอปพลิเคชัน Smart l Pole ของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และผู้บริหารอย่างรวดเร็ว
เมื่อก่อนนะครับเวลาเกิดไฟฟ้าดับอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปเขียนคำร้องที่อบต.นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เวลานานก็ประมาณ 7 วัน 8 วันนะครับ กว่าจะดำเนินการมาซ่อมให้ แต่ปัจจุบันเนี้ยเรามีแอปไฟฟ้าอัจฉริยะของอบต.เราเนี่ยนะครับ มันก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับ ไม่ว่าไฟจะดับตอนไหน หรือมีปัญหาขัดข้องตอนไหน เราก็สามารถใช้เข้าไปแจ้งในแอปได้เลย พออีกวันรุ่งขึ้นก็จะมีเจ้าหน้าที่มาซ่อมให้เราเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยประหยัดทั้งการเสียเวลาและก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่างๆครับ
เพราะเดี๋ยวนี้มันก็ต้องใช้เทคโนโลยีในโทรศัพท์หมดแล้วนะก็ต้องอย่างนี้แหละมันก็ต้องไปตามสมัยตามยุคตามสมัย
ไม่ยากใช่ไหมคะใช้ง่ายใช้ง่ายใช่ไหม
ไม่ยากไม่ยาก
ก็แต่มีแอปพลิเคชันเข้ามาในแต่ละหมู่หรือในตำบลน้ำทรงนะครับ ก็เรื่องของการซ่อมแซมไฟฟ้าเรื่องถนนหนทางอะไรต่างๆนะครับ ที่ทางอบต.มีตรงนี้ขึ้นมา ก็มีการ คล่องแคล่วว่องไวสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ นอกจากที่เราจะเคยขี่รถไปที่อบตนะครับต้องใช้เวลาก็หลายกิโลนานนะครับ ก็แบบมีแอปพลิเคชันตัวนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เป็นการสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ
อันนี้ก็แจ้งได้ใช่ไหมคะไม่ได้ยากอะไร
แจ้งได้ ไม่ยาก
ใช้งานได้ดี
ทำได้หมดใช่
แล้วพอแจ้งไปอบตมาซ่อมให้เร็วไหม
เร็ว
เร็วสะดวกสบายขึ้นกว่าแต่ก่อนเนาะ
สะดวกสบายดีกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้ถ้าไฟเสียอะไรเสียเนี่ยโหนานกว่าจะมีคนมาซ่อม
อืมอันนี้
พอมีแอปขึ้นมาก็โอเคนะ ก็ได้รวดเร็วทันใจ
สามารถ แจ้งผ่านแอปพลิเคชันได้ว่าเสาไฟฟ้าต้นนี้ชำรุดไฟฟ้าดับ สายไฟขาดหรือต้นไม้กิ่งไม้ล้มทับเราก็สามารถใช้ระบบ Smart l Pole เนี่ยตรงนี้มาแจ้ง ให้ทางอบตเนี่ยเข้าไปบริการเข้าไปแก้ไขดำเนินการได้อย่างทันท่วงที น่าจะเป็นต้นแบบสามารถนำร่องในการนำนวัตกรรมใหม่ๆตรงนี้มาใช้แล้วก็ พี่น้องประชาชนจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ได้มากขึ้น
โดยปัจจุบันมีแอปพลิเคชันในการรับแจ้งเหตุ หรือความต้องการความเดือดร้อนของประชาชนต่างๆผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็ที่เห็นเป็นรูปธรรมก็คือการแจ้ง กรณีที่ ไฟฟ้าส่องสว่างในพื้นที่มี ขัดข้องหรือชำรุดอย่างเงี้ยนะครับ ก็แจ้งผ่านระบบแอปพลิเคชันสามารถที่จะระบุได้ว่าเป็นจุดใด นะครับ แล้วก็ทางกลุ่มการไฟฟ้าส่วนตำบลก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้ทันทีทันใด แล้วก็รู้อย่างชัดเจนว่ามันอยู่ตรงไหนและอาการเสียตลอดจนจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ในการเข้าไปซ่อมแซมอะไรเท่าไหร่ นะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นการลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายทั้งผู้แจ้งก็คือพี่น้องประชาชนก็สะดวกแต่คิดว่านวัตกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นต้นแบบตัวอย่างขยายไปอย่างที่อื่นให้เห็น